ร่วมพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการสายงานการลงทุน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใครที่ตาม บิตคอยน์ คุณนิพนธ์มาตั้งแต่ช่วงต้นเทรนด์ตอนนี้ก็เรียกว่ายังรันกันอยู่ได้กำไรกำไรนะคะ ขออนุญาตอัปเดตเทรนด์ บิตคอยน์ ก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างร้อนแรงนะคะ
ก็ขึ้นทุกเทรนเท่าที่
ค่ะ
แนวโน้มทั้งโลกที่มีอยู่นะ time frame year time frame month time frame week time frame day time frame หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะฮะ แปลว่าคนถือยาวคนเล่นสั้นก็คือขึ้นหมดนะแต่ว่าจนถึงวันนี้วินาทีนี้
ค่ะ
ยังไม่มีใครขาดทุนนะครับในการถือบิตคอยน์ทั้งโลกนะฮะตั้งแต่มีบิตคอยน์มาแปลว่าแบบนั้นนะฮะ ก็อธิบายได้ประมาณนี้ใครเข้ามาแล้วตามต้นเทรนที่เราพูดถึงในรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดตอนนี้เราแนะนำที่เจ็ดหมื่นเจ็ด
ค่ะ
ก็กำไรเกือบเท่าตัวแล้วนะ
ก็ก็ ก็เกือบเกือบเด้งนะคะ เกือบเด้งนะ
แบบนี้ก็ถือต่อไป ก็ต้องถือครับเพราะเพิ่ง
ค่ะ
เบรกอะไรบ้างนะฮะ เบรกอะไรบ้างนะครับ คือ Bitcoin เบรกรูปแบบของ Head and Shoulder นะฮะ รูปแบบ Head and Shoulder เราไว้ทำอะไรมันเอาไว้มันบอกว่าการเบรกของมันเนี่ยมันน่าจะจบ รูปแบบของการเบรกประมาณแถวแถวแสนห้าบวกลบนะฮะ
ค่ะ
แสนห้านะครับ แล้ว มันจะไปถึงตรงนั้นไหมมันก็ไม่ได้บอกครับมันก็บอกว่า บวกลบนิดหน่อยอ่ะนะครับแสนสี่แสนหก แสนสามแสนแปดอะไรก็ได้หมดนะฮะอันนั้นต้องดู ดูจากเทคนิคใน ศาสตร์อื่นผสมผสานเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราใช้ศาสตร์อย่างเดียวคือตัวเลขนะฮะเป้าหมายเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่มันมีโอกาสผิดพลาดเยอะ นะฮะ ก็นิ่งๆนะฮะ แต่คนที่ยังไม่ได้มีมาจะทำไงก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับเพราะการแนะนำเนี่ย มันก็ผ่านมาตั้งแต่ เดือน เมษาแล้วนะ สามเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ ในไม่ใช่บอกว่าไหนว่าจะไปแสนห้าเนี่ยฉันเลยซื้อแล้วมันลงมาแสนหนึ่งเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะ ในในการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะฮะมันคือการวิเคราะห์ตามทฤษฎี ทางเทคนิคเท่านั้นนะครับ ในทางเทคนิคทั้งหมดก็ ไม่ได้บอกด้วยว่าแสนห้าจะจบนะฮะ แต่ต้องดูโซนแถวนั้นก่อนว่าหลังจากที่ขึ้นไปแสนห้าหรือแถวนั้นแล้วปรับฐานเนี่ย เราจะขึ้นต่ออีกไหมนะครับนั่นก็ต้อง
ค่ะ
ดูทีละ step ไปนะ นะครับไม่ไม่สามารถที่จะตอบได้ตรงนี้ว่าจะไปสองแสนสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งไหมเลยเนี่ยนะครับ มันไม่มีทฤษฎีอะไรที่บอกได้นะครับก็จากทฤษฎีความเชื่อ แบบงมงายนะฮะอันนั้นก็ อันนั้นก็มันก็ มันเหมือนกับคนเล่นการพนันถูกไหมฮะ เล่นการพนันนะ
ค่ะ
มันก็มันก็บอกได้หมดแหละถ้าเล่นการพนันใช่ไหมจะไปเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ย หรือนักเก็งกำไรเรา เราก็ต้องมีเครื่องมือของเรานะครับว่าเรา จะได้กับมันยังไงนะฮะ บางคนก็อาจจะ ถือมาจากพันเหรียญห้าพันเหรียญหมื่นเหรียญแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นกับมันนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะความเชื่อมั่นมันต้องมีนะฮะ แต่เป็นความเชื่อ ความเชื่อของมนุษย์นะมนุษย์ได้อยู่โดยความเชื่อนะหมวย
อืม
แต่ความเชื่ออะไรที่มนุษย์สร้างมันเปลี่ยนได้นะ
ค่ะ
นะครับก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เชื่อนะฮะ เชื่อแบบสุดโต่งนะฮะว่าสิ่งนู้นจะต้องเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นจะเป็นแบบนี้ไม่ อยู่ชั่วนิรันดร์อะไรเงี้ยนะมันก็ อะไรที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือการสมมุตินะเนาะ นะครับเผื่อใจไว้หน่อยก็ได้แต่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกลัวคือมันขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มันขึ้นแบบว่าไม่ต้องยังไม่ต้องหาจุด stop loss นะฮะก็ว่าต่อไปนะครับ
ยังรันต่อ นะคะ ขอมุมมองทองคำต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายที่ตัวตลาดหุ้นว่าประเทศไหนน่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ
มาที่ทองคำกันก่อนค่ะพี่นิพนธ์คะ
ทองคำก็เป็นช่วงที่ปรับฐานอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าเราถามว่าปรับฐานอะไรก็อันเนี้ยมันเป็นขึ้นสี่นะฮะ อยู่ในช่วงการปรับฐานเป็นขึ้นสี่นะครับ เทคนิคอลก็บอกว่าอืมนะแถวแถว สามพันต้นๆเนี่ยนะฮะมันใช้สิบมันเนี่ยนะฮะเป็นตัวรับอยู่นะฮะ ซึ่งมันก็ยังไม่เคยที่จะปิดต่ำกว่า คือทองคำเนี่ย ปรับฐานมาทั้งหมดสี่สัปดาห์ละนะครับ หนึ่งสองสามสี่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้า คำว่าปรับฐานคือมันทำลักษณะของแบบเนี้ยเรียกว่าปรับฐานมันแปลว่ามันไม่ได้ลงแรงนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นอยู่เชิงกลยุทธ์คนที่ถือมาจากข้างล่างนะครับต่ำกว่า สามพัน เนี่ยนะฮะ เพราะว่าหลุด สามพัน เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต่ำกว่า สามพัน ก็ถือต่อไปได้นะฮะแต่ต้องทนการเหวี่ยง ให้ได้ร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญนะฮะ เหมือนคนที่ถือมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะก็ประมาณสักสองปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ผลตอบแทนมันก็เยอะแยะเลยนะฮะ ส่วนคนที่เล่นรอบเนี่ยก็รอบที่แล้วมันเพิ่งจบไปที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะฮะ ครับส่วนคนที่ลองมานะฮะอ่ารอบนั้นรอบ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 มันจบไปแล้วก็มันอยู่ในช่วงของการ rebound นะฮะ ถ้าภาษาเลเวลก็บอกว่าจากขึ้น A กำลังจะเด้งเป็นขึ้น B นะฮะไปขึ้น B ก็โซนจะอยู่ตั้งแต่โซนเนี้ยเป็นต้นไปนะฮะ จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก ประมาณนั้นนะฮะคนเล่นสั้นก็ ในสั้นๆระหว่างที่จะขึ้นต่อไปเนี่ยก็อาจจะ short ก็ได้นะฮะแต่ต้องเข้าใจว่า short เนี่ย ต้องเล่นจบสั้นๆในวันอะไรเงี้ยนะครับมันทั้ง short ทั้ง long ได้หมด แต่คนที่ถือทองคำแท่งก็ ก็เหมือนที่บอกว่า รอบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ของของเรื่องของ อ่า เงิน fiat นะฮะที่พิมพ์กันมาหลังจาก
ค่ะ
hamburger crisis นะอันนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่การมาพิมพ์กันหลังจากโควิดเนี่ยนะฮะพิมพ์มาเยอะมากทั้งอเมริกายุโรปมันก็ทำให้เงิน
อืม
fiat อ่อนค่านะฮะเงิน fiat มันเขาเรียกด้อยค่านะฮะไม่ใช่อ่อนตัวแข็งตัวเหมือนเอาเงิน fiat ไปเปรียบเทียบกันทุกสกุลนะมันอ่อนหมดนะมันด้อยค่าทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นตัวหนุนให้ทองคำขึ้นนะซึ่งปัญหาเนี่ยก็ยังไม่ได้แก้ออกสำหรับการพิมพ์เงินโดยไม่มี
ค่ะ
จี ดี พี นะฮะปัญหายังไม่ได้แก้ครับโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆในโลก ก็จะเป็นตัว hedging ทำให้ทองคำมันขึ้นไปได้เรื่อยๆครับหลายคนก็คิดไปถึงจุดว่ามันจะต้องพังแล้วเลยนะแต่ก็คิดจะมานานแล้วมันก็ยังไม่พังเนี่ยคือเข้าใจก่อนว่าระบบการเงินของโลกเนี่ยถ้ามันพังมันก็พังกันหมดถูกไหมฮะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ถ้าเรากลับไปย้อนดูในยุคของการที่ใช้ระบบต่างๆนะฮะระบบมาตรฐานทองคำระบบเงิน
ค่ะ
fiat ระบบการพิมพ์เงินโดยใช้ทุนสำรองต่างประเทศเนี่ยนะครับระบบล่าสุดอยู่ทุกตรงนี้นะฮะการพิมพ์เงินเนี่ยไม่มีรัฐบาลไหนพิมพ์ได้โดยอิสระนะครับก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศที่พูดถึงที่ก็พิมพ์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ก็ต้องดูไปนะฮะเพราะฉะนั้นทองคำก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรายังมองไม่เห็นว่าในการเพิ่มของเงิน fiat มาเนี่ยการทำ คิว ที ของแต่ละประเทศเนี่ยการดึงเงิน fiat กลับเนี่ยมันจะไปกระทบกับเรื่องเรื่องของหุ้นเยอะนะฮะของสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะกระทบเยอะนะครับก็ยังหาทางออกกันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นทองคำก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตมาปิดท้ายที่ตลาดหุ้นในแต่ละประเทศกันนิดนึงนะคะ คุณนิพนธ์คะ คุณนิพนธ์คิดว่าในช่วงไตรมาสที่สามนี้หรือว่าหลังจากนี้ไปนะคะ
คือ
ภาพใหญ่ก็ได้นะคะ ตลาดหุ้นประเทศไหนดูน่าสนใจที่สุดคะ
เราไม่คิดนะฮะ
อืม
เราไม่คิดเราดูนะฮะ
ค่ะ
เราดูอเมริกาเราดูเป็น NASDAQ นะฮะ
ค่ะ
เราไม่คิดนะเราดูตามที่มันบอกเรานะเพราะแล้วถ้าเราไปคิดเนี่ยเราก็จะผิดตลอดนะ NASDAQ เนี่ยก็เป็นรอบของการขาขึ้นอยู่นะฮะให้จับจับตรง Trump tariff เป็นหลักก็ได้นะครับก่อน Trump tariff เนี่ยลงมาต่ำกว่าแล้วก็ขึ้นไปสูงกว่าแล้วนะฮะแสดงว่าแนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นทำ all time high แล้วก็ยังขึ้นต่อไปได้อยู่ไม่ได้แปลว่าหุ้นทุกตัวจะขึ้นนะโดยการเบรกตรงนี้นะฮะก็น่าจะถึงประมาณสักสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าแสดงว่าดัดดักยังขึ้นอยู่สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าก็หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะยังขึ้นได้อยู่ในระหว่างขึ้นก็จะมีลงที่ต้องระวังก็คือหุ้นรายตัวนะฮะหุ้นรายตัวมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
upside ก็ไม่ได้มากอะไรอันนี้เป็นตัวแทนหมดเลยแล้วกันทั้งดาวโจนส์ทั้งอะไรนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเลยก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นใครถือกองทุน
ค่ะ
คิว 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 ที่เป็นกองทุน NASDAQ ร้อยมาก็ยังถือต่อไปได้อยู่นะส่วนหุ้นเนี่ยก็ต้องไปดูเป็นลักษณะรายตัวไปนะครับสำหรับหุ้นที่เป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่ที่นำตลาดอยู่หุ้นที่กำลังเกิดใหม่นะฮะในควอนตัมอะไรเงี้ยนะฮะ หุ้นขนาดเล็กอะไรเงี้ยมันก็จะว่าเป็นรายหุ้นไปแต่ภาพรวมก็คือเป็นขึ้นอยู่นะ มาดูฮั่งเส็งนะฮะ ฮั่งเส็งนี่ก็เป็นตัวแทนของฝั่งจีนแล้วกันนะเพราะตลาดโลกต่อไปตลาดทั้งโลกจะเหลือในอเมริกาในฮั่งเส็งนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวแทนของฝั่งนี้นะฮะ ฮั่งเส็งก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะฮะแต่จะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยของฮั่งเส็งกับ NASDAQ ต่างกันที่ NASDAQ ทำ all time high ไปแล้วนะฮะ แต่ฮั่งเส็งก็ยังไม่ได้ทำ all time high ก็ อธิบายได้ว่ากำไรของบริษัทในฮั่งเส็งนะฮะ ยัง ไม่ได้เติบโตเหมือนเท่ากับใน ในอเมริกานะครับแต่ก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับให้ดูภาพพวกนี้ดีๆนะครับว่าเขาเป็นขาขึ้นกันเวียดนามนะฮะ
ค่ะ
เราจะพูดถึงเฉพาะตลาดที่คนไทยไปลงทุนกันเยอะๆ ในเวียดนามก็จะเห็นภาพว่าเวียดนามก็เป็น ให้ให้สังเกตตรง Trump tariff นะ นะครับ ก็ขึ้นไปสูงกว่า Trump tariff หมดแล้วนะครับ ไม่ต่างกับโควิดนะฮะเกิดโควิดแล้วก็ขึ้นไปสูงกว่ายอดก่อนเกิดโควิดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในเวียดนามก็จะเป็นภาพที่ขึ้นไปทำยอดทดสอบยอดสูงสุดนะครับ ทดสอบยอดสูงสุดก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะแล้วก็อาจจะ ขึ้นต่อไปอีกก็ได้นะครับ นะครับสามารถขึ้นต่อไป ตาม parallel เนี่ยอาจจะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย โดย พื้นฐาน จี ดี พี ของ เวียดนามเขาคาดว่าจะโต แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามปีนะครับก็ไม่เกี่ยวกับทำ
ค่ะ
tariff อะไรนะครับ ตลาดที่สำคัญอีกตลาดนึงคือตลาดหุ้นไทยนะ ถ้าเราดูแนวโน้มดูพื้นฐานดู valuation นะฮะ เทียบกันนะฮะเดี๋ยวเราดูอีกตลาดหนึ่งก็ได้ก่อนดูตลาดหุ้นไทยนะฮะ
ค่ะ
จะได้เข้าใจภาพภาพที่ถามมานะ ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ของอ่าประเทศที่นะฮะ อ่าโทษทีพอดีมันหลุดไปนะฮะ ไปดูประเทศที่เขามีเทคนะฮะก็จะมีเกาหลีกับไต้หวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าสองประเทศนี้ก็น่าดูเพื่อเราจะได้รู้ธีมใหญ่ของโลกนะฮะ นะครับ ดู อ่าเกาหลีนะฮะ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกอสปีก็ เราดูตรงนี้เราจะเข้าใจเรื่องแนวโน้มนะฮะแนวโน้มแปลว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปนะฮะ แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกาหลี break break แล้วนะฮะเนี่ยเบรกแล้วนะฮะเบรกเหมือนเวียดนามเลยนะ แล้วก็จะเห็นว่า จี ดี พี ของเกาหลีจะเติบโตขึ้นนะฮะ ของเขาจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่โดนมามานานนะเรื่อง tech นะแล้วก็เริ่มขึ้นเป็น new high อันนี้เพื่อจะให้ดูเปรียบเทียบให้ทุกครบตลาดนะฮะ อ่าหรือไปดู ไต้หวันนะครับ ดูเนี่ยเพื่อเข้าใจดูเข้าใจเข้าใจเพื่อมาดูกับไอ้สิ่งที่มันสำคัญกับเราคือตลาดหุ้นไทย นะครับ ไต้หวันถ้าเราดูก็ ตอนทำ tariff ก็ขึ้นมานะฮะเท่ากับทำ tariff นะตรงนี้นี่คือทำ tariff คือตรงนี้ นะครับเพราะว่ามีหุ้น ที เอส เอ็ม ซี เป็นตัวหลักในการที่ดึงขึ้นมานะไม่ได้มีหุ้นหลากหลายเหมือนกับเกาหลีนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูตลาดหุ้นใกล้ๆบ้านเราบ้างแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คือฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์เทียบกับเรานะฮะก็ จี ดี พี โตกว่าเรานะครับเรามาดูภาพหลังจากที่ทำ tariff ก็ขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็ทำ new high อยู่นะฮะเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ยังมาชนว่าจะเบรกไปไหม ประเทศที่มี มีพวก commodity เหมือนกับเรานะฮะ นะครับก็คืออินโดนีเซียนะครับก็จะเห็นว่า หลังจากหลุดทำ tariff มาก็ขึ้นมาที่ทำ tariff นะฮะแล้วเราก็มาดูที่เซ็ตนะ นะครับ ในกรณีที่เป็นเรื่องของเงินที่เป็น
ค่ะ
globalize นะฮะ นะครับ หุ้นเราก็ต้องบอกว่า laggard นะแต่เนื่องจากว่า เงินไม่ได้ globalize แล้วนะอันนี้ก็คือ ทำ tariff ก็ขึ้นมาของเรา หนึ่งสองสามหนึ่งนะนี่เราต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับแต่เราเห็นว่าหลายๆประเทศทำ all time high ไปแล้วแสดงว่าเงินไม่ได้ไหลเข้ามาที่เรา เลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราก็เป็นตลาดเดียวที่เป็นไม่เรียกว่า laggard แบบนี้นะฮะ ครับเขาเรียกตลาดที่ถูกทอดทิ้งนะฮะ ก็มีวนเวียนมาวนเวียนมาก็เล่นตลาดเรามีจุดเด่นที่การเล่น future ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ สำหรับคนที่เชื่อเรื่องเทรนด์นะฮะเชื่อเรื่องแนวโน้มนะครับ เชื่อเชื่อเรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเราอยู่ในช่วงของการ rebound นะฮะ volume ที่เกิดขึ้นก็น้อยมากเป็นไม่ได้ไหลเข้านะฮะ ก็ ว่าไปว่า เราเป็นขาลงอยู่ประเทศเดียวในตลาดที่เปิดให้ดูทั้งหมดและคนอื่นก็ขึ้นไปแล้วด้วยอะไรนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เปิดให้ดูเขาก็ จี ดี พี เขาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดนะของเรา จี ดี พี โต สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มันก็คาดหวังค่อนข้างที่จะยากนะฮะ
อืม
ว่ามันจะขึ้นไป ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าในตลาดหุ้นไทยไม่มีหุ้นดีนะครับอันนั้นก็ต้องไปค้นคว้ากันเองเพราะว่ามันยากอ่ะ มันยากที่เราจะไปหางมเข็มในมหาสมุทรในตลาดหุ้นไทยนะฮะ แปลว่า ลงจาก หนึ่งพันแปดร้อย ลงมานะครับโควิด หนึ่งพัน นะฮะเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย คุณขายไหม เพราะมันไม่ถึงนะฮะไม่ถึงพันพันพันแปดร้อยห้าสิบคุณก็ไม่ขายลงมาซื้อเพิ่มอีกนะฮะ ลงมาโซนพันพันสี่ขึ้นไป พันพันพันเจ็ดพันเจ็ดแล้วก็ลงมานะฮะ แล้วก็ลงมาแล้วพันสองขึ้นไปพันห้าคุณขายหรือเปล่า แต่สถิติบอกว่าคนไทยซื้อหุ้นเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
รอบที่แล้วลงมาอีกแล้วก็เด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าจะขึ้นถึง พันสองร้อย ไม่ใช่สำคัญว่าขึ้นถึงไหนสำคัญว่าขึ้นมาแล้วคุณขายหรือเปล่าความสำคัญก็คือว่า คุณกระจุกการลงทุนอยู่ในตลาดเฉพาะหุ้นไทยหรือเปล่านะฮะ ถ้าคุณกระจุกอยู่แล้วคุณดูข้อมูลย้อนหลังเมื่อสักครู่แล้วนะครับ คุณจะมีความหวังเหมือนเดิมไหมตลาดหุ้นไทยจะขึ้นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ คุณรอมากี่ปีแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เป็นนะฮะคุณรอนานเกินไปหรือเปล่านะฮะ คุณจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงไปในหลายๆตลาดที่ อ่า คนที่เขาเป็น พอร์ตระดับใหญ่เขาทำกันหรือเปล่านะฮะหรือเราจะแค่ทำเหมือนเดิม
ค่ะ
ผลก็ออกมาเหมือนเดิมครับหมวยนะครับประมาณนี้
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะครับขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการสายงานการลงทุน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ
ครับสวัสดีครับ